ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่าน พบกับรายการพ่อบ้านเล่าให้ฟัง ออกอากาศทางช่อง RaengBanDunJai พ่อบ้านเล่าให้ฟังวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปทำความรู้จักกับแมวหางขอด ลักษณะของแมวหางขอด แมวหางขอดจะมีหางที่ยาว ปลายหางจะม้วนเล็กน้อย มองดูคล้ายๆการผูกปมของเชือก ไอ้แมวหางขอดเนี่ย เราต้องสังเกตดูดีๆนะครับ บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดว่าแมวหางขอดเป็นหางสั้นแล้วไม่ดี บางทีเราพอเราดูดีๆแล้ว จริงๆแล้วเขาไม่ได้หางสั้น เพียงแต่ว่าหางน่ะงอและโค้งลงทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแมวหางสั้น แมวหางขอดหางสั้น ก็มีอยู่หลายตำรานะครับ หลายตำรา หลายคนเขาก็บอกว่าแมวหางขอดหางสั้นเนี่ย มันไม่ดี จริงๆแล้ว จะหางขอดหางสั้น หรือจะหางขอดหางยาว มันก็คือแมวหางขอดนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเราลองเทียบแมวหางขอดกับเงินแบงค์ธนบัตรนะครับ ไอ้หางขอดหางยาวเนี่ยก็คือแบงค์พัน ไอ้หางขอดหางสั้นเนี่ยก็คือแบงค์500ก็คือทั้งหางสั้นหางยาวเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ดี คือมันดีทั้งคู่แหละ แต่ถ้าหางยาวเนี่ยมันก็จะเป็นแบงค์พัน คือดีมาก ให้คุณมาก ถ้าหางสั้นก็ดี แต่ให้คุณน้อยหน่อย โบราณท่านว่า บ้านใด เลี้ยงแมวหางขอดไว้ บ้านนั้น จะมีทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์ เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆไม่ยอมหยุด เหมือนดั่งลำคลองท้องน้ำที่ขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นทะเลสาบ แมวหางขอด ให้คุณในเรื่อง การเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินอันมีค่า เมื่อเราหาเงินหาทองหาทรัพย์สินอันมีค่าเข้าบ้านได้ แมวหางขอดจะแสดงอานุภาพ ช่วยเก็บรักษาเงินรักษาทองของเรานั้นให้อยู่กับเรา ไม่ให้รั่วไหลออกไปที่อื่นได้ง่ายๆ แมวหางขอดไม่ได้แค่เก็บเงินเก็บทองอย่างเดียว แต่จะหมายรวมไปถึง การเก็บรักษาข้าวของต่างๆไว้ ช่วยดูแลข้าวของต่างๆในบ้านให้เราได้ ทีนี้เราจะมามองข้อเท็จจริงกันดูนะครับ แมวหางขอดเนี่ย จะรักษาทรัพย์สินรักษาข้าวของให้เราเนี่ย ได้จริงๆเหรอ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในยุคโบราณ เวลามีเงินมีทองมีทรัพย์สินเขาก็จะเก็บไว้ที่บ้าน คือไม่มีธนาคารให้เอาไปเก็บ เสื้อผ้าที่นอนข้าวของต่างๆก็จะอยู่ที่บ้าน ทีนี้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆเนี่ย มันก็จะมีพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย จะเป็นหนูเป็นแมงสาบเป็นปวกเป็นมอดมาแทะมากัดมากิน ทีนี้คนโบราณเนี่ย เมื่อเขาเลี้ยงแมวไว้เนี่ย แมวสามารถจัดการกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกนี้ได้ทำให้ข้าวของเขาไม่เสียหาย เมื่อไม่เสียหายก็ไม่ต้องซื้อใหม่ ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง นี่แหละครับคือความหมายของการเก็บเงินเก็บทองไว้ เอาแล้วทำไมต้องเป็นแมวหางขอด แล้วแมวตัวอื่นจับหนูไม่เป็น หรือแมวตัวอื่นจัดการกับมดกับปวกพวกนี้ไม่เป็น หรืออย่างไร คือในความเป็นจริงแล้วคนโบราณเนี่ยมีความเชื่อว่า แมวหางขอดจับหนูเก่ง ยิ่งเป็นลายเสือด้วยแล้วนะจะจับหนูเก่งมาก อันนี้นี่เป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าผมเลี้ยงแมวมาหลายตัวแล้ว โดยเฉพาะแมวลายเสือเนี่ยจับหนูเก่งมาก ฉะนั้น ถ้าบ้านท่านมีแมวหางขอด หรือแมวของท่าน คลอดลูกออกมาเป็นแมวหางขอด ก็จงเลี้ยงเขาไว้เถิดครับ อย่าคิดว่าเขาเป็นแมวพิการ หางไม่สมประกอบ แล้วก็ เอาเขาไปทิ้งตามวัด เป็นภาระให้พระสงฆ์ เลี้ยงเขาไว้เถอะครับ ไม่เสียหลาย แมวตัวหนึ่งก็กินอาหารไม่มาก แต่จะให้คุณมากกว่า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ไป กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ